ด่วนทรัมป์โทรตรง ขู่ภูมิธรรมฮุนมาเน็ต หยุดยิงทันที ลั่นสหรัฐจะไม่ดีลภาษีกับประเทศที่มีสงคราม ด้านเขมร รับปากว่าจะหยุดยิง แต่กลับหน้าไหว้หลังหลอกยิงเข้ามาในฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องในวันต่อมา สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์เราจะมาอัปเดตข่าวเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป กับ Sunai TV สุนัยแฟนคลับ วันนี้เรามีข่าวสำคัญเกี่ยวกับความคืบหน้าของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ได้เข้ามามีบทบาทในการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย ยุติการปะทะกัน
ทรัมป์เรียกร้องหยุดยิงทันที เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อนายโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียของเขา ระบุว่าได้มีการพูดคุยกับฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และกำลังจะหารือกับนายภูมิธรรมเวชชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย เพื่อเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศยุติการสู้รบที่ดำเนินอยู่โดยเร็ว นายทรัมป์ยังได้กล่าวถึงประเด็นข้อตกลงทางการค้า ที่สหรัฐกำลังเจรจากับทั้งสองประเทศ โดยย้ำว่าจะไม่ทำข้อตกลงใดๆ กับประเทศที่กำลังทำสงครามกัน ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทั้งสองฝ่าย ไทยกัมพูชาตอบรับข้อเสนอ หลังจากนั้นไม่นาน นายทรัมป์ได้อัปเดตความคืบหน้าว่า เขาได้สนทนากับนายภูมิธรรมเวชชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยแล้ว ซึ่งเป็นการสนทนาที่ดี โดยทั้งสองฝ่ายต่างแสดงความต้องการให้เกิดการหยุดยิงและสันติภาพ ในขณะเดียวกัน ทางด้านฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยระบุว่ากัมพูชาเห็นด้วยกับข้อเสนอของนายทรัมป์ที่ให้มีการหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นจุดยืนที่กัมพูชาได้เคยแสดงต่อนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียนไปก่อนหน้านี้แล้ว การตอบรับข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะนำไปสู่การยุติความขัดแย้งและการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั้งสองประเทศ และเปิดทางให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถไว้วางใจได้ ทัพบกเผย เขมรยังไม่ยอมหยุดยิง โจมตีไทยทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง ไทยจำเป็นต้องตอบโต้การรุกรานของเขมรอย่างเต็มกำลัง เขมรเจตนายิงออกนอกเขตปฏิบัติการทางทหาร ไทยต้องตอบโต้การรุกราน ย้ำล็อกเป้าเฉพาะกำลังทางทหารเขมรเท่านั้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก กล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดเพิ่มเติม กัมพูชายังมีการเคลื่อนไหวด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกล ยิงเข้ามาในฝั่งไทย บริเวณหน้าแนวมีการปะทะในหลายจุดอย่างต่อเนื่อง พบมีอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกล ไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากในจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายไทยเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้ต่ออาวุธยิงสนับสนุนระยะไกล เช่น จรวดและปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้พี่น้องได้รับผลกระทบหรือมีการสูญเสีย และเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที และวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบแปด เวลาตีสอง กระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชายังคงพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านซัมเหม่ง หมู่ที่ สาม ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ และอีกหลายจุดเป็นวงกว้าง มีความเสียหายอย่างหนักที่ตัวอาคารและบ้านเรือน แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปก่อนแล้ว อีกทั้งยังปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวว่า อาจมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพ เช่น พี เอช แอล ศูนย์สาม อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ บี เอ็ม สิบสอง ที่อาจมีแนวโน้มที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับฝ่ายกัมพูชา นั่นอาจแสดงถึงท่าทีของกัมพูชาที่ฝ่ายไทยยังไม่สามารถไว้วางใจได้ โดยสถานการณ์ล่าสุด ฝ่ายกัมพูชายังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทย กองทัพบกจะดำเนินการเต็มขีดความสามารถเพื่อตอบโต้การรุกราน และยืนยันยังคงมุ่งเน้นต่อเป้าหมายทางทหาร ที่ส่งผลต่อภัยคุกคามทางทหารและชีวิต ทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเท่านั้น ภายใต้กรอบกติกาสากลอย่างเหมาะสม เพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยให้ได้อย่างดีที่สุด
ในหน้าสื่อ ฮุนมาเน็ตอาจจะแสดงท่าทีหยุดยิง แต่ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนทางกัมพูชา ก็ยังไม่มีทีท่าหยุดยิง และเข้าสู่การเจรจาจริง ๆ เลย ดังคำที่ว่าหน้าไหว้หลังหลอก บอกเลยว่าเขมรของแท้จริง ๆ เราคงต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไป ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของช่อง Sunai TV และสุนัยแฟนคลับ ผมวิวัฒน์และทีมงานตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ